สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากขึ้นไปผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกมเล่นหุ้นนะครับผมมาใหม่เลยนะครับผมและก็ที่สำคัญกำลังจะแปลไทยด้วยนะครับ นั่นคือเกม Shark
Have you any idea why?
Shark ครับก็เป็นเกมแนวเล่นหุ้นนะครับที่เล่นง่ายครับเป็น Family Weight เลยใครก็เล่นได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดวงไม่เยอะเลยนะครับเพราะว่ามันถามว่ามีดวงไหมมันก็มีแหละแต่ว่าเป็นหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถคาดการณ์ได้แล้วเราสามารถแบบดูวิเคราะห์ความเสี่ยงได้นะครับโดยที่เกมนี้ครับก็ได้รับการสนับสนุนมาจากร้าน Board Game Academy นะครับถ้าเกิดว่าดูเกมนี้แล้วก็ชอบใจยังไงเนี่ยก็สามารถทักไปที่เพจร้าน Board Game Academy ได้เลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูวิธีเล่นกันนะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครที่ดูอยู่และยังไม่ Subscribe เนี่ยบอกเลยว่าคุณใจร้ายมากๆเลยนะครับผมหรือถ้าเห็นว่าคอนเทนต์เนี่ยมีประโยชน์สำหรับคุณก็สามารถสมัครเป็น member ได้นะครับอย่างน้อยก่อนที่จะไปดูกันกดไลค์กันก่อนเลยครับไปดูกันเลยครับว่าเกมนี้น่าสนใจขนาดไหนครับผม มาดู setup ครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องการอะไรเราต้องการที่จะรวยที่สุดนั่นเองนะครับโดยการมีเงินสดเยอะที่สุดครับกับมีหุ้นของบริษัทต่างๆครับแล้วก็เอาหุ้นเนี่ยมาตีมูลค่าในตอนจบเกมใครเงินเยอะสุดคนนั้นชนะครับเดี๋ยวเริ่มมาเนี่ยเราจะแจกกันคนละหนึ่งหุ้นครับโดยที่เลือกได้ว่าเราจะเอาหุ้นไหนก็ได้นะครับแต่เวลาเล่นก็แล้วแต่ก็สับๆแจกมั่วก็ได้แล้วแต่นะครับผมอ่าสมมติผมได้หุ้นแดงมานะครับผมถึงตาเราง่ายมากครับทอยลูกเต๋าคู่หนึ่งทอยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีสีของตึกครับและก็ section ของตึกที่เราจะไปลงครับอันนี้คือตึกสีแดงเราต้องไปลงในช่วงในจุด shark นะครับจุดตรงกลางนะครับผมขอขอลงตรงนี้แล้วกันนะครับผมหากลงเป็นอันแรกเนี่ยครับเรา สีนั้นก็จะขึ้นมี หนึ่งพัน บาทก็คือตอนนี้มีกิจการเนี่ยลงมาในสนามนี้แล้วนะครับผมและกิจการนี้มีมูลค่าหุ้นอยู่ หนึ่งพัน นะครับและแน่นอนครับใครที่ถือหุ้นนั้นอยู่ครับให้มาดูว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่เราจะได้เงินตามนั้นด้วยครับอ่ะก่อนอื่นผมเป็นคนวางครับใครที่เป็นคนวางตึกเนี่ยจะได้เงินตามมูลค่าหุ้นมูลค่าหุ้นที่ขึ้นไปนะครับอันนี้ผมวางตึกสีแดงเพราะนั้นผมก็ได้ หนึ่งพัน เพราะว่ามันขึ้นไปถึง หนึ่งพัน ถูกไหมแล้วก็ผมถือหุ้นสีแดงอยู่นะครับผมและมันขึ้นไป หนึ่งพัน ผมก็จะได้อีก หนึ่งพัน ครับโดยที่ถ้าเกิดว่าคนอื่นเนี่ยมีหุ้นสีแดงเขาก็จะได้ด้วยนะถ้าเขามีหลายหุ้นเขาก็จะได้คูณไปเลยนะครับผมตามคนต่อไปครับเขาก็ทอยลูกเต๋าป้าบนะครับผมได้สีเหลืองนะครับโซน shark เช่นเดียวกันเวลาวางครับห้ามวางติดกันเด็ดขาดนะครับผมยกเว้นมันจะมีอยู่แล้วแล้วค่อย เชื่อมมาเจอกันเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเชื่อมมาเจอกันครับมันจะมาดูว่าหุ้นไหนใหญ่กว่ากันอีกหุ้นหนึ่งมันจะล่วงหายไปเลยนะครับสมมติสีเหลืองขอวางอย่างนี้แล้วกันนะครับคนที่วางสีเหลืองครับได้ หนึ่งพัน บาทนะครับผมอ่าแล้วก็แน่นอนหุ้นสีเหลืองมันขึ้นมาครับอ่าเนี่ยคนที่วางได้ตามนี้และทุกคนที่ถือหุ้นสีเหลืองอยู่ครับก็จะได้อ่าตามค่าต่างที่มันขึ้นไปมันขึ้นไป หนึ่งพัน ใช่ไหมทุกคนที่ถือหุ้นสีเหลืองหุ้นละได้ละหุ้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมคนต่อไปก็จะทอยครับเหมือนเดิมปึ้งอ่าสีแดงครับอันนี้อยู่ในโซนเลขหนึ่งครับสีแดงโซนเลขหนึ่งสมมุติเขาวางตรงนี้ครับพับนะครับผมอ่าคนที่วางครับแน่นอนว่าได้ตามราคาหุ้นหลัง adjust คือหลังขึ้นไปแล้วนะครับผมตอน เนี่ยคือมันไม่ติดกันถ้ามันไม่ติดกันเนี่ยจะถือว่ากิจการไม่ได้ใหญ่ขึ้นครับเพราะนั้นเนี่ยหุ้นก็ยังไม่ขึ้นนะครับผมแต่คนที่วางเนี่ย ได้ไป หนึ่งพัน นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับที่หุ้นมันเชื่อมกันสมมติอ่าได้สีแดงสมมติได้สีแดงเลขสามนะมีคนได้สีแดงเลขสามนะครับเขาวางอย่างนี้ปุ๊บนะครับอ่าเนี่ยมันใหญ่ติดกันสองอันแล้วครับเพราะนั้นมันขึ้นเป็น สองพัน ครับแน่นอนผมที่มีหุ้นสีแดงอยู่ผมก็ได้พันหนึ่งเพราะว่ามันขึ้นมาพันหนึ่งไงนะครับแล้วก็คนที่วางครับจะได้ สองพัน ครับแน่นอนอย่างที่บอกไปคนที่วางจะได้ตามมูลค่าหุ้นหลังจากที่มันขึ้นเสร็จแล้วหรือลงเสร็จแล้วนะครับส่วนใหญ่มันขึ้นแหละเวลาวางนะครับอ่าเนี่ยได้มา สองพัน นะครับแล้วก็สมมติสีเหลืองได้วางงี้อ่าก็เหมือนเดิมเนาะหุ้นสีเหลืองขึ้น สองพัน ครับคนที่วางได้ สองพัน แล้วใครที่ถือหุ้นสีเหลืองอยู่ก็ได้ไปด้วยนะครับสมมติสีแดง มันมาอย่างนี้เลย อ่ามาอย่างเงี้ยขึ้น สามพัน มาอย่างงี้อ่าถ้ามาอย่างงี้อ่าขึ้น สามพัน อันนี้ก็ขึ้นอีก สองพัน ครับอ่ามันก็จะกลายเป็น ห้าพัน อ่านะครับ เนี่ยก็คนที่วางก็จะได้เงินตามนั้นส่วนคนที่ถือหุ้นก็มาดูว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่ครับจะได้ต่อหนึ่งหุ้นได้เงินตามนั้นเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมว่าในตาของเราผมยังไม่บอกใช่โทษทีในตาของเราเนี่ยสามารถที่จะซื้อหุ้นได้ด้วยครับอ่าถ้าเกิดว่าอยากได้หุ้นเพิ่มอย่างที่เห็น มีหุ้นเยอะทำอะไรได้ก็คือได้เงินปันผลเวลาหุ้นมันเติบโตแหละนะครับผม วิธีซื้อหุ้นครับเราก็ดูราคาอย่างนี้เลยแล้วก็ซื้อตามราคานั้นจ่ายเงินไปนะครับโดยที่ตาหนึ่งเนี่ยซื้อได้มากที่สุดห้าหุ้นครับโดยที่จะซื้อก่อนทอยหรือซื้อหลังทอยก็ได้ครับส่วนหรือเราจะขายหุ้นก็ได้ถ้าเราจะขายหุ้นครับก็ได้ราคาตามนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าจะขายได้เฉพาะตาเราเท่านั้นแต่จะขายกี่หุ้นก็ได้นะครับแต่เวลาซื้อซื้อได้แค่ห้าหุ้นต่อหนึ่งตานะครับเนี่ยผมมี สามพัน ผมอาจจะซื้อสีเหลืองหนึ่งอันอะไรเงี้ยนะครับอ่าเราก็จ่ายไป สองพัน ประมาณนี้นะครับผมอ่าและเมื่อไหร่ก็ตามครับที่หุ้นมันเชื่อมกันอย่างเช่นอย่างเงี้ยปั๊บอ่านะครับเกิดอะไรขึ้นครับ สีเหลืองจะล้มครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เอาไม่เอาสีแดงกว่าผมยกตัวอย่างนี้ดีกว่าสมมติสีเหลืองมาอย่างนี้ละปั๊บนะครับอ่าคนวางได้ สามพัน ถูกไหมอ่าคนวางได้ สามพัน นะครับแล้วใครที่มีถือหุ้นอยู่สีเหลืองอยู่ก็ได้รับปันผลเนี่ยผมถืออยู่หนึ่งอันมันขึ้นเพิ่มไปอีก หนึ่งพัน ผมได้เงิน หนึ่งพัน บาทเนาะ เมื่อก็ตามวางงี้ปุ๊บไอ้มันเชื่อมกันแล้วสีเหลืองกับสีแดงนะครับให้มาดูว่าไหนใหญ่กว่ากันครับอันนี้คือสีเหลืองใหญ่กว่าสีแดงครับหุ้นสีแดงล้มครับปึ๊บอ่าแต่ว่าล้มมันไม่ได้ล้มทั้งหมดนะ อ่า มันไม่ได้ล้มทั้งหมดครับมันล้มสามอันมันก็จะลดลง สามพัน บาทอ่าเพราะว่าตอนนี้มูลค่าหุ้นมันเหลือแค่ สองพัน ครับจาก ห้าพัน เหลือ สองพัน ลดไปปั๊บนะครับ ตอนนี้ครับนี่เป็นจุดพอยต์จุดพีคของเกมนี้ครับใครที่ถือหุ้นสีแดงอยู่ครับจ่ายเงินด้วยครับหุ้นละ สามพัน บาทเพราะค่าต่างที่มันลดลงมามันคือ สามพัน ครับอย่างที่บอกเวลาเราถือหุ้นบริษัทไหนก็ตามถ้ามันขึ้นเราได้ตามค่าต่างต่อหนึ่งหุ้นถ้ามันลงก็เสียตามค่าต่างต่อหนึ่งหุ้นครับเพราะนั้นเราต้องดูแนวโน้มด้วยว่าหุ้นไหนมันแบบมั่นคงหุ้นไหนแบบหุ้นไหนอยู่ริมๆก็มั่นคงไงนะครับหรือหุ้นไหนมันก็จุกอยู่อย่างเดียวอ่ามันไม่กระจายเลยเพราะหุ้นกระจายเหมือนสีแดงเงี้ยมันล้มมันก็ล้มไม่หมดครับมันก็ยังมีมูลค่ามันอยู่อ่าก็ไม่ไม่ถือว่าเจ็บเท่าไหร่นะครับแต่อย่างที่เห็นครับมันไม่ได้มีแค่สีเหลืองกับสีแดงนะมันยังมีสีอื่นด้วยนะครับที่มันก็จะขึ้นไปขึ้นมาแต่วิธีเล่นอ่ะเล่นตามนี้เลยครับทอยลูกเต๋าวางตึกครับวางแล้วทำให้หุ้นขึ้นไปถึงเท่าไหร่ครับก็ได้เงินตามนั้นนะครับผมแต่ถ้าวางแล้วมันเป็นตึกโดดๆก็ได้แค่พันเดียวนะครับอ่าแล้วก็เช่นเดียวกันเวลาหุ้นลงนะครับก็ ก็เสียนะครับส่วนเวลาวางหุ้นขึ้นได้ค่าต่างเท่าไหร่คนที่มีหุ้นอยู่ก็ได้เงินไปด้วยนะครับเพราะนั้นเห็นหุ้นไหนใกล้เจ๊งแล้วพอถึงตาเราอย่าลืมรีบขายไปนะนะครับนอกจากนั้นครับยังมีตึกสีพิเศษครับอันแรกอันแรกคือสีดำก่อนสีดำเนี่ยครับเวลาวางเนี่ยคนวางได้ หนึ่งพัน ชัวร์ๆนะครับอ้าวก็ดูว่ามันให้วางที่ไหนวางที่สีก็วางไปนะครับและสีดำเนี่ยมันจะไป merge กับสีที่อยู่ติดกับมันที่ใหญ่ที่สุดครับตอนนี้คือสีเหลืองอยู่ติดกับมันครับเพราะนั้น สีเหลืองเนี่ยก็จะกลายเป็น ห้าพัน เพราะมีห้าตึกแล้วถูกไหมนะครับแน่นอนคนถือหุ้นสีเหลืองก็ได้ส่วนแบ่งไปนะครับผมส่วนคนที่วาง แป๊บนึงนะขอถาม จี เอ็ม ตรงนี้เลยคนที่วางตึกดำแต่วางตึกสีเหลืองเนี่ยเขาจะได้ ห้าพัน แล้วหรือได้แค่ หนึ่งพัน
ได้ตามราคาหุ้น
ได้ตามราคาขึ้นโอเคเพราะนั้นได้ ห้าพัน ด้วยเหมือนเราวางตึกสีเหลืองเลยนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่ามีสีอื่นที่ใหญ่กว่ามา merge เนี่ยมามาตรงนี้ปุ๊บสีสีเหลืองเจ๊งใช่ไหมไอเนี้ยมันก็จะย้ายไปอยู่สีนั้นด้วยนะครับก็คือสีดำเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบว่า อยู่กับใครก็ได้นะครับขอแค่ใหญ่กว่าอยู่ข้างๆนั่นเองนะครับต่อไปก็จะมีสีพิเศษอันนึงคือสีเทาครับสีเทาคือแน่นอนวางได้ หนึ่งพัน ครับและสีเทาเนี่ยเอาไว้บล็อกสีเทาคือไม่มีค่าเลยนะแต่ว่ามันบล็อกไม่ให้แบบเชื่อมกันได้ง่ายไงเวลาจะเชื่อมต้องอ้อมหน่อยอะไรก็ว่าไปนะครับผมอ่าแล้วก็มันก็จะมีจำกัดอยู่นะครับถ้าเกิดวางจนหมดแล้วนะครับ ต่อจากนี้เวลาทอยได้สีดำใช่ไหมเราสามารถวางสีอะไรก็ได้ส่วนสีเทาครับนอกจากจะวางแล้วเราสามารถที่จะดึงออกก็ได้สมมติทอยได้สีเทาฉลามเนี่ยเราก็ดึงสีเทาออกจากฉลามได้นะครับเพื่อปลดบล็อกทำให้หุ้นมันเชื่อมกัน ง่ายขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยเราเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยครับจนกว่าจะมีหุ้นหนึ่งเนี่ย ถึง หมื่นห้า อ่าส่วนอีกวิธีจบหนึ่งคือมีหุ้นอันนึงหมด อ่านะครับหุ้นอันนึงหมดนะครับหรือหุ้นอันนึงถึง หมื่นห้าพัน ครับเราก็จะมาทำการ ตีมูลค่าหุ้นที่เรามีอยู่ครับแล้วก็รวมกับเงินสดครับใครมีเยอะสุดคนนั้นชนะครับนี่คือวิธีการเล่น Shark นั่นเองนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาดูความเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับ Shark นั่นก็คือ Shark นะครับผมก็อย่างที่เห็นเป็นเกมเล่นหุ้นที่เข้าใจง่ายมากทอยเต๋าวางตึกครับแล้วก็ดูมูลค่าหุ้นของมันหรือว่าเฮ้ยเราวางแล้วทำให้มูลค่าหุ้นไปถึงตรงไหนเราก็ได้เงินตรงนั้นครับทำให้เราก็บางทีเราไม่ได้ถือหุ้นนะนะแต่เราก็อยากจะวางเสริมให้หุ้นนั้นมันใหญ่เพื่อเราจะได้มีเงินตั้งตัวแล้วเดี๋ยวค่อยมาปั้นหุ้นเล็กๆก็ได้นะครับผมเพราะว่าหุ้นเล็กเนี่ยโอเคราคามันถูกครับแต่ว่าหุ้นใหญ่ต่อให้เราซื้อมาแพงเนี่ยเวลามันคือต้องบอกว่าเป็นเกมที่ catch up หุ้นเนี่ยดีนะดีมากๆเลยนะครับผมก็แล้วก็สอนเล่นง่ายครับสอนเล่นง่าย flow เข้าใจง่ายมากทอยลูกเต๋าแล้วก็วางนะครับเอาจริงต่างกับเกมเล่นหุ้นหลายๆเกมที่ผมเคยเล่นมานะผมอันนี้หลายคนเห็นหน้าตาเงี้ยจะเปรียบเทียบกับ Acquire อันนี้ผม ขอออกตัวก่อนว่าผมไม่เคยเล่น Acquire นะครับผมแต่ก็เคยเล่นเกมเล่นหุ้นมาหลายๆเกมแล้วนะครับซึ่งเกมเล่นหุ้นส่วนใหญ่นะครับผมก็จะมีเรื่องของดวงมาเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นการเปิดการ์ดหุ้นขึ้นลงหรืออาจจะมี action บาง action ได้peek การ์ดดูอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นลงสะบัดเดี๋ยวนั้นเลยเนาะแต่เกมนี้เนี่ยผมชอบที่ว่า เราเห็นความเป็นไปในบอร์ดครับเราเห็นว่าหุ้นไหนน่าสนใจหุ้นไหนมันกระจายเฮ้ยมันมันมันคุ้มเสี่ยงเพราะว่าถ้ามันร่วงมันร่วงไม่หมดเพราะมันยังมีตึกอื่นอยู่หรือหุ้นไหนมันกระจุกเยอะๆแล้วโอ้โหจู่ๆแม่งหุ้นสีเขียวแม่งโผล่มาเนี่ยรู้เริ่มกระจุกกันใหญ่มากขึ้นแล้วก็ใกล้มาถือใกล้มาใส่หุ้นสีเหลืองที่เราถืออยู่สิบหุ้นเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับเราก็อาจจะเฮ้ยรีบขายหุ้นทิ้งไปก่อนเลยหรือว่าจะวัดใจว่าเฮ้ยสีเหลืองมันอาจจะขึ้นอีกก็ได้เพราะว่าถ้าเราไม่ขายตอนจบเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเงินให้เราเดี่ยวตามนั้นเลยนะครับถ้ามันสามารถอยู่รอดได้นะมีอะไรให้วิเคราะห์เยอะมากครับแล้วก็ผมชอบการแบ่งโซนของมันนะคือการแบ่งโซนก็ทำให้เราวิเคราะห์ได้ระดับหนึ่งนะครับคือฉลามจะเกิดบ่อยครับฉลามจะมีสองหน้าเพราะนั้นหุ้นเนี่ยจะซัดกันตรงกลางเยอะมากครับเห็นหุ้นไหนอยู่ริมๆหมายความว่าปลอดภัยอ่าปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับแต่หุ้นไหนที่มีแต่ตรงกลางเนี่ยก็เสี่ยงที่จะล้มได้นะอ่าเกมนี้ก็ตามนั้นครับตามนั้นแต่ว่ามีข้อที่ผมไม่ค่อยชอบอยู่นิดนึงคือเกมนี้เล่นคนน้อยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยสนุกแต่ว่ามันสามารถหนีหุ้นเจ๊งได้ง่ายครับล่าสุดผมเล่นสามคนอ่ะสามคนนะครับพอเราเห็นมันใกล้เจ๊งแล้วพอถึงตาเราเราก็สามารถขายหุ้นหนีได้นะครับเพราะว่า ก่อนที่ถึงตาเรามันจะเกิดการทอยลูกเต๋าแค่สองทีเท่านั้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นหกคนหรือห้าคนเงี้ยโหกว่าจะถึงตาเราอ่ะมันทอยลูกเต๋ากันสี่ทีหรือห้าทีไปแล้วแล้วค่อยถึงตาเราอ่ะซึ่งก่อนจะถึงตาเราเดี๋ยวนั้นอ่ะ หุ้นที่เราเก็งไว้มันก็อาจจะเจ๊งก็ได้อ่าหรือหุ้นที่เราไม่คิดคาดคิดว่ามันจะขึ้นมันก็อาจจะขึ้นกระฉูดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเพราะนั้นเนี่ยเกมนี้แนะนำว่าเล่นคนเยอะจะสนุกครับและแน่นอนว่าสไตล์เกมเนี่ยมันเข้าถึงง่ายครับแล้วก็มีการสวิงขึ้นสวิงลงมีการเก็งค่าหุ้นอะไรเงี้ยก็เหมาะมากกับแก๊งปาร์ตี้อ่าใครที่ชอบเล่นเกมปาร์ตี้นะเกมนี้ก็โอเคนะครับแล้วก็แน่นอน Family Weight แน่นอนคุณจะเล่นกับผู้เฒ่าผู้แก่เล่นกับเด็กเล่นกับ คนเล่นใหม่นะครับยังไงก็เล่นได้นะครับพอเข้าถึงได้ง่ายมากนะครับอธิบายวิธีเขาเรียกระบบของหุ้นก็ไม่ได้ยากจนเกินไปมันดูง่ายมากเลยว่าตอนนี้หุ้นมันเท่าไหร่และอันไหนจะขึ้นอะไรยังไงตอนนี้ก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจหรือว่าคุณจะเสี่ยงยังไงนะครับผมแล้วก็ เกมนี้ก็คือถามว่ามัน snowball ไหมมันก็มีระบบที่ไม่ได้ snowball มากนะเพราะว่าคนที่หุ้นไม่ดีอ่ะคนที่หุ้นไม่ดีใช่ไหมเขาก็สามารถที่จะ ไปเสริมหุ้นอื่นก่อนที่มันไม่ได้ใกล้หุ้นที่เขาเก็งอยู่เพราะเดี๋ยวมาติดแล้วมันล้มได้ไงนะครับไปเสริมไปก่อนแล้วตอนนั้นหุ้นมันอาจจะอยู่ที่ แปดพัน เงี้ยไปเสริมปุ๊บให้เป็น เก้าพัน เราจะได้เงินก้อนมา เก้าพัน ก่อนเลยครับโอเคแน่นอนว่าคนที่ถือหุ้นเนี้ยเขาได้ส่วนแบ่งไปแต่ส่วนแบ่งเขาแค่พันเดียวต่อหนึ่งหุ้นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีหุ้นที่อยู่ต่ำๆเงี้ยอ่าเราพอได้ แปดพัน ปุ๊บเรามาซื้อหุ้นสีเขียวสี่ใบอ่าซึ่งไอ้หุ้นสีเขียวสี่ใบเวลามันขึ้นอ่ะมันก็ได้ส่วนแบ่งพันหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะแพงหรือถูกอ่ะเวลาได้ส่วนแบ่งมันก็ได้พันหนึ่งอยู่ดีเพราะนั้นมันก็ทำให้เรามีการกระจายหุ้นบ้างนะครับไม่ได้ไปเน้นสีเดียวจนเกินไปยกเว้นว่าเฮ้ยหุ้นนั้นมันต่ำมากๆจนเรามีเงินเยอะเราก็อาจจะซื้อเน้นไปเลยก็ได้หรือหุ้นนั้นมันใกล้มันใกล้ตันแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็อยากจะตัดจบเพราะว่าวิธีตัดจบเนี่ยคือสามารถซื้อหุ้นหมดและตัดจบได้เราก็สามารถทำงั้นได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่ตัดจบและเรา อยู่ในสภาวะแบบเป็นผู้นำอยู่อะไรเงี้ยเพราะเกมนี้เนี่ยตอนท้ายสุดอะใครรวยสุดชนะ แล้วก็เงินมันไม่ได้พอกพูนเรื่อยๆครับมันมีลดเพราะนั้นเนี่ยบางทีการตัดจบก็เป็นอะไรที่ดีนะครับเพราะจริงมีวิธีจบอีกวิธีหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับนั่นคือตึกหมดนั่นเองอ่าหุ้นแต่ละสีตึกแต่ละสีเนี่ยก็มีจำกัดถ้าเกิดว่าตึกสุดท้ายโดนวางโดยที่ไม่เหลือสีนั้นแล้วเนี่ยก็จะตัดจบเช่นเดียวกันครับแล้วก็มานับแต้มอย่างที่ผมบอกไปนะครับอ่านี่ก็คือ Shark ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับเป็นอีกเกมหนึ่งเกมที่ใครเล่นก็ได้นะครับผมสนุกไปกับมันได้ไม่ยากเลยนะครับใช้เวลาการเล่นไม่นานแล้วก็ลุ้นสุดๆครับใครที่ชอบแนวเกมเศรษฐีนะไม่รู้ปัจจุบันนี้มีคนชอบอยู่ไหมบอกเลยว่าอันเนี้ยดีกว่าเกมเศรษฐีหลายเท่าเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับผมถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับก็อย่าลืมสปอนเซอร์ประจำคลิปผมนะครับร้านบอร์ดเกม Academy นะครับตอนนี้น่าจะยังไม่มีขายนะครับ แต่เร็วๆนี้ก็จะมีเวอร์ชันแปลไทยออกมานะครับก็รอดูข่าวข่าวได้ว่าจะเปิดให้ pre-order เมื่อไหร่นะครับหรืออาจจะ pre-order อยู่แล้วนะตอนที่คลิปนี้ออกไปแล้วก็ลองไปดูกันได้นะครับ Shark หรือถ้าไม่รู้ว่าเขา pre-order หรือเปล่าแต่ดูคลิปนี้ก็ทักไปบอกเขาเลยครับว่าสนใจ Shark ภาษาไทยกล่องนึงครับแน่นอนเขาก็จะลงออเดอร์ให้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและแน่นอนว่ายอด sub ที่ขึ้นมาแต่ละยอด sub เนี่ยมีค่าสำหรับผมมากๆเลยครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้